ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ มื้อนี้นะทุกคน แอนใครจัดให้นะมื้อนี้
ป้าสวนผักกับลุงช่างค่ะ
โอ้ ป้าสวนผักกับลุงช่างนะทุกคนจะได้เอา ไปนั่งกินน้ำพอเหรอรุ่นน่ะ เออเอาเขาไปบุรุษเลย โอ้บุรุษ
เบนไม่กินทางเอามาเลย กินหรือเปล่าผักเลย
ลาเต้ลาเต้
ลาเต้จะหอมแก้มน้องพลอย เพราะว่าน้องพลอยอาบน้ำไงมันหอม
เดี๋ยวมันก็อันนี้นะทุกคน
รับแรก
ฮะเบียมป่ะ
พรุ่งนี้มีงานเข้า
โอ้พ่อบัสป่ะ
มีงานเข้าค่ะ ก็ เด็กๆก็มาทานเนื้อย่างนะคะก็สปอนเซอร์ใหญ่ของ
ก็ขอบคุณนะคะเนาะ
ช่างใหญ่แล้วก็คุณป้าแตนด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณนะคะจัดให้กับ
เมนูเด็ดจาก
ชาวสี่กอทุกคน
เต็มซอยนะปิดซอยให้เลยนะวันนี้สามหม้อย่างเลย เด้มันบังช่องอยู่
เดี๋ยวมันก็เอาหางวักแวกแวก
ลาเต้ มันบังช่องอยู่นะ
แจ้งไว้ก่อนแม่
นั่นนั่นนั่น
เอาเลยเว้ยเรื่องที่ลูกว่า
บรรยากาศของเรานะคะมีเมนูทะเลด้วยนะคะกุ้งกุ้งกุ้ง
อ๋อมาต้มเอามาลูกเอา
มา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  FC นะคะวันนี้นะคะก็ เนื้อย่าง
แม่เข้ามา
ต่างแดนนะคะ
เออนั่นมันบัง
บรรยากาศเยี่ยมยอดมากๆเลย
เลือกเอาสไปโลกเลย
อะไรอะไรอะไร
เด็กๆก็
มัน
ได้อยู่ที่เป็นถูก
เฮ้ยเบน
อะไร
มันหมู
แล้วก็อารมณ์ดีไปเลยเขา
เรื่องเบนนั่นนั่น
เจอแล้วเจอแล้ว
อร่อยอร่อยนะคะวันนี้
ต้องการอะไรอีกไหม
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้ด้วยจริงๆนะคะ
ป้า ป้ากับลุงค่ะ แล้วค่ะ
เราโนดสุดแล้วเต่า
เออวันนั้นเลย
เลย ได้ ไม่เต่าให้จุ๊บเต่าเลย
พักเลยเอาพักกัน
เอาเตือนเลยเหรอ
มาฉันกินเส้นกับผักนี่แหละ
อ๋อจานเนาะจาน
ฉันชอบ
เต่ายังไม่เคย
ฉันชอบผัก ชอบเส้นด้วย
มัน
ฉันชอบเส้น เอาไหมอ้วนอ่ะ โอเคจัดไป
แซ่บ ผัก
อ่ะผัก ยัดลงไป
น้องไม่กินว่า
ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเดียวนี่ค่อยตู้โหมันจะขาวมันไป
ไม่แท้
ตอนแรกปิดประตู
ว้าว
กี่ร้าน อันน้องปิดประตูแน่นอน ข้าวเดียวมันก็บุบบับบุบบับ
คือเมื่อกี้นี่คือยังไม่ได้แหง โอ้ สูเพื่อเหลือ
ข้าวแน่แม่
โอ้ย
ต้นข้าว
ว้า เฮ้ยชนิดละผ่อนก็ผ่อนไม่ได้นะเนาะอันนั้นน่ะ เออชนิดจะผ่อนก็ผ่อนไม่ได้นะทุกคนมีแยกวงนะคะแล้วเขาเรียกว่าดังและแยกวงนะทุกคน
อยู่นะ
ก็ขอบคุณนะคะป้าสวนผักนะคะแล้วก็
มันต้องลงล็อกจริงๆมันลงล็อกอยู่ว่าจ้อย
ลุงช่างนะคะ ที่
มันลงล็อก
มอบของอร่อยอร่อยให้ชาวสีกอได้ทานกันนะคะนี่แหละน้ำใจลุงป้านะคะ
ทั้งหมด ลงลงหรือเปล่า
มันจะ เอายังไงล่ะ
เออนี่ละ
หนุ่มๆที่นี่
เออ
ไฟมันแห้งบ่
เออ ไม่ลงล็อก
ตะกี้เพราะว่ามันมีฮ้อนติ
ตัวกระเบื้องมันแข็งแล้ว
ตะกี้ว่ามันยังมีฮ้อน มาบมันฮ้อนแล้วโทษ
โอ้ยร้อนเกินร้อนเกินเลย
โอเคนะคะเราก็อร่อยอร่อยกัน เด็กๆอ้วนเป็นอะไร
เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นหวัด
กินเลยกินเลย
ใจแต่ไม่เอาเนี่ยเอาใจแต่ไม่
คอยก็มีมือเปิดไฟเห็นนะเพิ่นนะ
จีบจีบเลย
เอาว่า สาวคำเห็ดมันอยู่นี่แล้ว
ตัดคนเกิด
อันนั้นมัน
มามาค่ะมากินด้วยกัน
เอาวันอะไรเอาไว้ออกเลย
มันละปลอดภัย
อยากเอาไหนครับไว้ออก
โอ้ยเป็นจะก่อนแล้ว
การบ่าย
โอ้ยเอามากินเอาแล้ว
ผู้ใหญ่เจ้าภาพของเรานะคะต้องขอบคุณนะคะคุณป้าเป็นแล้วก็ ช่างใหญ่นะคะมากๆเลยนะคะ ให้ความอนุเคราะห์นะคะเด็กๆนะคะในนามของอสนะคะ
โอ้ย โยตายเลยกุ้งเนาะ
เฮ้ยกูก็ตายแล้วดินเลย
แต่น้ำจิ้มนะมันต้องเขาซื้องาแล้ว
เฮ้ยเบนอาจารย์ตะโกกนะมาเฮยเนี่ยนะ
จ้าค่อยไอ้เจ้าเชื่อคนเหลือกระกระโดดนะพี่เบน
เอาไปโลดยังมาเอาได้ยังมาเอา
เอาไปเชื่อคนเหลือก็ได้ยี่จัดนะ
เทใส่อีมันกินมันอ่ะ
เอาโห ก็ลำหลัง
แล้วเอาใส่
เอาเจอเปิดกุ้ง
ลูกค้ามา
เอาแอดมินดาวที่
เอาอะไร
เดี๋ยว เอาถุงน้ำไม่เชื่อเท่าค่ะ เดี๋ยวผู้บ่าวค่อยมากินฟังไทยบอก
เอา
ได้
มันเคยตื่นอยู่ป่ะจ๊ะ
อย่าเอาแต่ก้นหม้อ
เบนมันเคยตื่นอยู่ป่ะจ๊ะ
เยอะเยอะเยอะนี่
บีเอ็มน่ะ
เยอะมากใช่ค่ะโอ้ถ้าเป็น
ได้
ในช่างใหญ่และคุณป้าเป็นผัก
มันไม่มีตื่นเจอะ
เต็ม
มันไม่กินไปก่อน
รออยู่รออยู่ ย่างรอยังรอ
อันนี้หม้อรุ่นใหม่ล่าสุด
ใหม่ล่าสุด
เป็นทรงแบบนี้
เอาเปอร์เซ็นต์
หม้อของเก่า
หม้อ VIP
นี่
มาแล้วมันขึ้นมาหมดเลย
ทำไมก็เปิดร้านหมูกระทะ
มันขึ้นมาได้ค่ะ มันขึ้นมาก็เลยลวกจิ้มเลยเอาเลย
ยิ่งเปรี้ยว
กินเช่นนี้ก็อิ่ม
เอฟใน TikTok
เอาไปกินที่ร้านน้องเขา
เด่นมากเลยนะ
พาไปกินที่ร้าน
เอาพันนี้นะ
สีนั้นจะได้
ถึงว่าอร่อย
กินเส้นแล้วมันอิ่มแบบนี้นะ ไปกินอิ่มละน้ำเขา ที่ลูกค้าเลยนะ
ไม่มีเล็กๆนะใหญ่ๆ
จะดีๆเยอะ
ทางนี้ก็แซ่บ
มามาเข้ามา
เออฟิวเลย
FC มา
เอาเลย
ดูนานอ่ะ มันจะรับเนี่ย
เยี่ยมมาก
มันนานมันจะรับ
เยี่ยมมากเลย
เขาบุ้งมาลูกอะไรไม่ได้โอ้ยคะแนนที่กินพักเลยนะ
เอ้ยเอาอะไรเข้าไปเลยไม่ได้
เออกินเยอะๆลูกมันไม่ท้อง
500 บาทเลยนะ
เกี่ยวนอน
แอนแอนแอนหูจักว่าคนกินหลายแล้วมันคำเอิร์กไปแล้วแล้วก็เจียวไม่ออกแล้วก็เจียวไม่ออก
เสื้อขี้ตัว
วันอาทิตย์ไปตลาดเลยจ้ะมันเหลือยัง
ใครนะใครนะ
โอ้ยวันอาทิตย์นะวันนี้เราไปตอนเย็นกันนะ
อ๋อ
ขยันขยันแล้วมาบ้านทำอะไรนะกะเพรา ทะเล เขาก็นั่งรออย่างนี้แล้วมันกินกระดงเลยไง แล้วมันค้ำที่อกน่ะ มันสุก เขาบอกว่าเก็บแล้วทีนี้จะไม่กินเยอะหน่อยแต่วันนี้ขอกินเยอะอีกวัน
ไม่เป็นไรแล้วนี่มีผักด้วย
อันเน้นผักเอาไปลูก
เน้นผักเข้าไปนะพี่พลอยกำลังกินกำลังนอนค่ะเป็นธรรมดาเนาะพลอยเนาะสู้ๆพลอยวันนี้ อร่อยอร่อยนะคะน่ากินมากๆเลย
เอาเข้ามาได้
มามามา
แล้วนอนกินแล้วนอน
กินแล้วนอน
กินแล้วนอนพอดี
อร่อยบอน้องเพชร
โอเคนี่นะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่างใหญ่กับป้าสวนผักมากๆนะคะ ไปเพชรเบน ขอบคุณค่าลุงหน่อย เดี๋ยว อ๋อขอบคุณไหมพัชรีบ่โอ้โห
ขอบคุณแบบไหมพัชรีเหรอ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลงไปจัดไป
อ่ะ ไม่ไหมพัชรีก็ได้
หนึ่งซอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน อ่ะโอเคนะคะแล้วก็ขอให้ช่างใหญ่นะคะ ก็ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จน
รวย
ใช่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ใช่
และครอบครัวนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คือยังไม่ลืมชาวซีโก้นะทุกคน <laughs> แอบส่องอยู่เขากินกุ้งใหญ่ <laughs> อ่ะโอเคนะ ใช่นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ก็